สบายดีจ้าพี่น้องเนาะมื่อนี้อากาศมันห้อนคิดอยากกินตามบังม่วงมื่อนี้สาวไต่ดําจะพาไปเก็บมังม่วงแล้วเอามาตำเนาะเบื้องบ้าจะใส่อย่างไนีเนาะไปเบื้องมังม่วงก่อนบามีหรือบามีเนาะบามักหรือบามักมื่อนี้ใจตามบังม่วงกินไปเก็บมังม่วงก่อนบามันมีมากบอกงี้ ไปเอาต้นอยู่บดประตูหขงต้นนี้พักหลาอยู่เอาจากสามสี่หน่วยไปตามเกิฑมันได้คิดยากอีกสองเอาเอาสาสี่หน่วยโคตรส้มเลยมึงๆนะเอาสี่หน่วยพอดีแซ่ โองยดนี้มรสมนังอเอาสี่วยใส่บางมมงสีรวยบานนี้ไปตำกินฮอ,อนบานนี้ มาแต่สามหน่วยต่ำใส่แต่เกลือแป้งหนัวเลยใส่อย่างเลยใส่แต่เกลือแป้งหนัวแล้วก็ใส่มาเฟตสองสามหน่วยพอพอหวากินมกเพฟตบุหรี่สง่สงซมแห้งเรือมางงวงอเลยได้สามหน่วย อามาลีฮอนแห้งจากคิบจ้กเข็มตำบังม่มวงเนาะเลือบัมงม่วงกระตำอันนี้สามหน่วยเด้วพี่จะมาจะต้นตำเลยเพราะจะไปต้องล้างเป็นบังม่มวงสามมาดูหอมหอมตำส,สามหน่วยพอปกติเขาเจ้าตำเราเขาจะใส่อ่าใสา่สปลาแดกนำเนาะใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่กระเทียมแต่ว่าเราบม่กินปลาแดกสาวไทยดำไม่กินปลาแดกจก้ะก็เลยใส่แต่มักเพีอ่าใส่มักเพียรสองหน่วยแล้วก็ใส่ เผือแป้งนัวพ่อในมันหลายแหงมากๆอะเนี่ยนะฮอร์แหงผมก็าจะกินอย่างก็เลยคิดได้โอยากกินมะม่วงก็เลยปิดเอามะม่วงหน้าประตูโครัมาตามกินเฮาใไซส์มะเพ็ตแต่สองหน่วยเล้วก็ใส่หลายหรอกเพราะว่ากินมกเพ็ตเขาได้ จะใส่มะเขือเทศสองหน่วยเพราะว่าเมื่อกี้นั่งใส่แล้วเนาะหอะมกินเลยกะม่วงอันนี้แซ่บแล้วแต่ว่า,าม่วองอันนี้เป็นน้องม่วงกินกินตอนมันยังบระทันสุกถ้ามันสุกแล้วกินก็แซ่บม่วงลเลยทามันสุกแล้วมันจะกินแบ่แซ่บกินตอนมันยังแบบแซ่บความส้มมันบอให้เว้าเลยส้มแฮง าปกติเหาบัตรใส่ขิงเนาะแต่มาบุ๊ใส่ขิงเนาะน่าจะโ่แซ่บตำบักง,ง่วงเอาบัตรอ่าไม่ได้ขิงบัตรทใส่ขิงเนาะก็เลยบุ๊กใส่จ้าอย่านงงบุ๊แซ่บแต่แต่ตามามข่าไม่ใส่บางง่วงใส่ขิงไปโคตรเซบเลยใส่ล็อตเต็ดหน่วยเดียวเด้อสองหน่วยนะใส่ล็อตเต็ดสองหน่วยใส่เกลือแล้วก็ใส่อ่าเป็นนัวเป็นนัวคนไทยเลยนะคงซื้อรถนะ ใส่สามอย่างพอกอ่าบางคนก็จะเคใส่ตนตำตาลเนาะใส่ตนตำตาลพร้อมแต่บเอาจิบม่ใส่กิ่นแบบบางงวงธรมรมชาติเลยใส่แต่เกลือเป็นหน่วยขอบหใส่นตำตาลอู้ความส้มเลให้บาแต่บางงวงอันนี้หลานะนะฟรังข้าวต่ำไป่สามหน่วยเกลือเป็นกข,ขนาดอะไรจุไดไหนมันยัางโบราณข้าวฟากยังเป็นสีอยู่ ตำสยใเตรียมเก็บกินผู้เดียมือน้ตำสารหน่วย,ย,ย,ยกส่ปลาแดงนะบางคนก็จเสตปลาแดงก็จะ,จะ,ะ,จะ,จะ,สะใส่ปลาแดงแซ่บน้ส่กินปลาแดงปลาใส่เก็บน,น,นาส่ตอาซีเบิร์ปไนจังไหแซ่บบอ ก็ดิเกลือรหรือยงังเค็มเกลไปอืมแซ่บมาจ้บะบันเนอเอาใอ้ความสมบ่รณ์ว่ะสมหรอมาจากภายากิจแต่บางหวังอันนี้ปิดออกมาจากต้นมันเลยบ่าจำเป็นต้องล้างเนาะเพราะว่าต้นมันบูมี่ยากต้นมนนไม่มีขี้ผุน เพื่อนเอาบรายจุไกอ่ะทางใหญ่เราก็เลยว่นนี้พี่ฟูนพี่ดามาอะไรกรต็ตามด้วยตัดอย่างนดีวยวอะไรกรต็ตามเลยโซมแหงจ้ะใส่บักเพชรเดี๋ยวยังเกือเพชรละร้อนเหาอ ถ้าพิรากาที่นี่นิส่หน่อยหนึ่งโคตรแซ่บเลยออมคํมซูไปเบาเราจะสองหน่วยบราจะมาตามสามหน่วยแต่กินผู้เดียวกินสองหน่วยพอ